สวัสดีครับนะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ งานบุญอีกแล้วนะครับนะก็คือเหมือนเดิมนะครับเห็นพญาเต่ารุ่นนี้ ก็หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วว่าชื่อรุ่นอะไรนะ ก็เป็น น่าจะเป็นชื่อรุ่นพญาเต่าเรือน พระพุทธเมตตามหามงคลนะ ก็เป็นของที่พักสงฆ์มงคลรัตนารามนะครับที่ รางว่านะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นการ จัดสร้างโดย ของท่านพระครูประหลัดวิสูตรกิติยาโนหรือหลวงพี่อีทนะแห่ง สำนักสงฆ์มงคลรัตนารามนะครับโดยมี หลวงปู่ปั่นกวิสโลนะครับ วัดหนองกระทุ่มนะเป็นผู้ปลุกเสกให้นะครับ ก็เมื่อเดือนตุลาคมของปี สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็จะมาบอกบุญกันแล้วครับว่าที่พักสงฆ์ก็ยังต้องการปัจจัยนะครับในการที่จะ สร้างโบสถ์แล้วก็ซื้อที่ดินนะที่ได้ทำการตกลงซื้อกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังขาดปัจจัยในการผ่อนชำระอยู่นะครับใครที่มีจิตศรัทธา นะฮะอยากจะร่วมบุญกับทางสำนักสงฆ์แห่งนี้กับทางพระครูประหลัดวิสูตรกิติยาโนนี้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับอันนี้ให้ติดต่อกันที่วัดโดยตรงนะครับเบอร์หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ นะครับ ติดต่อที่ท่านพระครูประหลัดวิสูตรเลยนะครับ อันนี้ก็มาดูกันนะครับของทางวัดเนี่ย จริงจัดสร้างตั้งแต่เนื้อเงินลงยานะครับมีเนื้อเงินลงยาที่เท่าที่เห็นนะเท่าที่ผมเห็นนะแล้วก็มีเนื้อนวะ เนื้อทองฝาบาทหรือว่าเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดงเนี่ยทองแดง ผิวรุ้งหรือว่าบางคนอาจจะเรียกทองแดงเถื่อนก็ได้นะฮะ ทองแดงเถื่อนในที่นี้น่า คงไม่ไม่ได้หมายถึงทองแดงที่ลักลอบเข้ามา <laughs> เป็นเขาเขาเป็นเป็นคำศัพท์ของเขาอะคงไม่ใช่ทองแดงเถื่อนอะไรประมาณนั้นอะทองแดงดิบนะทองแดง ผิวไฟนี่แล้วก็ทองเหลืองนะครับที่วัดยังมี ให้ร่วมบุญกันนะร่วมบุญ ก็ให้พญาเต่าเรือนเนี้ยเป็นที่ระลึกในการ ได้ร่วมสร้างโบสถ์แล้วก็สมทบทุนซื้อที่ถวายวัด หรือว่าสำนักสงฆ์มงคลรัตนารามเนี่ยแหละครับ อันนี้ผมมาให้ดูกันหน่อยนึงนะ นะ ก็เหลือที่วัดก็มีเนี่ยเนื้อทอง ทองเหลืองกับทองแดงนะให้บูชากันทองเหลืองก็สามร้อยบาทนะทองแดงก็สองร้อยบาทอันนี้คือ ติดต่อทางวัดโดยตรงนะไม่ต้องมาผ่านผมนะครับเพราะว่าที่ผมเนี่ยก็มีเก็บไว้ ไว้เป็นที่ระลึกในการร่วมบุญอยู่แล้วนะแล้วก็อันนี้ผมก็มาให้ชมกันนี่ผมคัดของผมพิเศษเลยองค์นี้นะ คัดพิเศษเนี่ยของผมเนี่ยแบบว่า หน้าตาจะเป็นเอกลักษณ์อ่ะนี่ นี่ เนี่ยเห็นไหมหน้าตาของผมเนี่ย จะแบบว่า โบราณเนี่ยแบบ <laughs> หน้าตาแบบสวยแบบโบราณอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน่อยแล้วกัน นะแต่ว่าก็คือ เอ่อ ถ้าท่านจะบูชาก็เอาแบบสวยเปอร์เซ็นต์แบบเยอะๆนี่ก็เอาเอาแบบมีกล่องดีกว่าเพราะว่าอย่างไม่มีกล่องทองแดงเนี่ยอืมยากอ่ะยากที่จะแบบว่า จะจมูกหรืออะไรเนี่ยจะไม่ค่อยจะ มีปัญหาสักเท่าไหร่นะทองทองเหลืองอ่ะแต่ว่าทองแดงนี่อาจจะแบบว่า ต้องทำใจนิดนึงอ่ะเพราะว่าไม่มีกล่องนะก็เลยเหรียญอาจจะกระทบกระเทือนนะ นี่ก็ประมาณเนี้ยความสวยก็หย่อนนิดนึงแต่ว่า ถ้าเจตนาในการจะร่วมบุญแล้วสวยไม่สวยนี่ก็ผมว่าก็รับไว้นะเป็นที่ระลึกแล้วก็แต่ว่าพุทธคุณนี่ก็ ว่ากันไปตามที่ได้ ปลุกเสกกันมาละครับ นี่ อันนี้เอาอ่างอยู่ตรงนี้นะตรง เนี่ย ด้านเนี้ยนี่ตรงเล็บผมเนี่ย อันนี้คือเนื้อทองเหลืองนะแล้วก็มี ลายลายคล้ายๆวงเดือนนะ บล็อกนี่ก็ได้ทำการทำลายเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ได้ชมการทำลายบล็อกตอนหลังๆนะ ทำลายบล็อกแล้วก็ตัว เขาเรียกว่าตัวตัวตอกตัวตุ่นตอกโค้ดอ่ะ ตัวตัวเขาเรียกว่าอะไร นี่อันนี้คือเนื้อทองแดงผมชอบทองแดงนะเพราะว่าสีสันเนี่ยมัน มันจับใจกว่านะ นี่ผมก็เลยเลือกองค์เนี้ยองค์ที่ผมคิดว่าสวยที่สุดสำหรับผมนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง หาโฟกัสหน่อยนี่ คนอื่นอาจจะบอกว่าไม่สวยก็ได้ไม่ไม่มีหน้าไม่มีตาอะไรเงี้ย แต่ว่าแหมเรา เอาอย่างนี้ดีกว่า จะได้จำได้ไง <laughs> จำองค์ของเราได้เนี่ย ผมก็เลือกองค์นี้ไป ไม่มีเวลาไปรอเลี่ยมกันน้ำนะผมก็เลยเอาแบบว่าสแตนเลสแกะลายเนี่ย นี่ก็หรูแล้วผมว่านะ ไม่ได้ไปโชว์ใครอ่ะแต่ว่าก็ต้องใส่ระมัดระวัง นะระมัดระวังน้ำเข้าหน่อยนะ นี่ ดูไงก็สวยนะผมว่าเนี่ยตัวหนังสือนี่คมชัด คมชัดเจนเลยอะนะแล้วก็นี่ทพศนะที่พักสงฆ์มงคลรัตนารามนี่ หลังบ้านหลังว่านะ ก็ตามนี้เอามาส่อง ย้ำเตือนกันอีกทีนะครับว่าจะเชิญชวนนะไปให้ไป ร่วมบุญนะครับติดต่อร่วมบุญได้โดยตรงเลยนะครับที่ พระครูประหลัดวิสูตรกิติยาโนนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ นะ ตามนี้เลยนะครับหรือไม่ก็ไปที่ Facebook นะครับหลวงพี่อีทกิติยาโนนะ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะร่วมบุญอยากจะไปถวายสังฆทานนะ อยากจะไปเยี่ยมเยียนวัดก็เรียนเชิญครับ นี่ ตัวอักขระเลขยันต์ก็ ชัดเจนประมาณนี้นะเจตนาการจัดสร้างเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ ได้สร้างถาวรวัตถุ ให้เกิดขึ้นภายใน ที่พักสงฆ์หรือวัดในอนาคตการเบื้องหน้านี้นะครับ ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับเนี่ย นะฮะ ตัวหนังสือหนังหาชัดเจนสวยงาม นะ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับนะ ไปดู พิธีการทำลายโค้ดหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ของผม ของท่านอื่นนี่น่าจะสวยกว่านี้นะแต่ว่านี้ผมว่าผมว่าก็โอเคละ สำหรับเรานะเพราะว่าเราไม่ได้ไปโชว์ใครเนี่ย ดูอย่างนี้ก็สวยได้เนี่ย ใส่นี้ก็มาใส่มาประมาณ อันนี้หกสิบบาทนะนะ แต่ถ้าไปเดินแถวท่าพระจันทร์ก็ไม่กี่บาทหรอก นะ นี่ เนี่ย สวยงามอยู่นะครับก็ไปชมกันแล้วกันนะครับนะ ร่วมบุญกันที่สำนักสงฆ์มงคลรัตนารามนะครับบ้านหลางว่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับย้ำอีกทีนะครับที่ Facebook ของหลวงพี่อีทกิติยาโนนะครับเฟซนี้น่าจะเฟซเดียวละ คงไม่มีเฟซอื่นนะ แล้วก็เบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แปด เจ็ด ศูนย์นะครับก็ลากันไปกับภาพการทำลายบล็อกแล้วกันนะครับสวัสดีครับ